สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรล่างนะคะ สูตรนี้นะคะผู้คำนวณขอให้ชื่อสูตรว่าเป็นสูตรที่หนึ่งที่สองนะคะ เพราะสูตรที่หนึ่งเราลงให้ไปแล้วเราลงของงวดที่แล้วนะคะเขาเดินเขาเดินนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่สองเดี๋ยวเราทำสูตรที่สองกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูสูตรที่หนึ่ง เริ่มเลยนะคะ ศูนย์บวกแปดอ่าแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะ แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าเราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือแปดและเก้าเลขที่ออกก็คือแปด สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะแปดล่างมาหลักสิบนะคะ ต่อนะคะสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเท่ากับแปดเราได้เลขล่างสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือเจ็ดและแปดเลขที่ออกก็คือสาม แปดเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะแปดล่างมาหลักหน่วยนะคะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าเราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือแปดและเก้าเลขที่ออกก็คือเก้า ห้าเพราะฉะนั้นวันนี้ของเรานะคะเก้าล่างมาหลักสิบนะคะสองบวกสามเท่ากับห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหกเราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือห้าและหกเลขที่ออกก็คือห้า เจ็ดเพราะฉะนั้นห้าล่างมาหลักสิบนะคะ สี่บวกสี่เท่ากับแปดแล้วก็เศษแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือแปดและเก้า เลขที่ออกก็คือ แปด สอง เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปดล่าง มานะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสี่ เจ็ด บวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เจ็ด บวกอีกหนึ่งเป็นแปด เรารอผลนะคะ ค่ะ สูตรนี้นะคะเราได้เลขล่างนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือ เจ็ดและแปดนะคะสูตรนี้เราให้เป็นสูตรสองนะคะ ส่วนสูตรแรกของเรา นี่คือสูตรแรกนะคะสูตรที่ผู้คำนวณคำนวณให้นะคะเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะคะ อันนี้ เรา เขามาแปดสองนะคะสูตรนี้ยังเดินดีอยู่เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาทำสูตรที่ที่หนึ่งต่อนะคะ สูตรที่หนึ่ง สักครู่นะคะ เจ็ด บวกสอง บวกสอง เท่ากับ นะคะอันนี้ทำของวันที่ งวดใหม่นะคะวันที่ที่สิบหกตุลานะคะ เดี๋ยวก่อน ต่อนะคะ เก้าบวกสอง ทานโทษเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งนะคะ หนึ่ง บวกอีกหนึ่งเป็นสอง อันนี้เรารอผลนะคะ <coughs> อันนี้ของงวดใหม่นะคะสิบหกตุลานะคะ เออสิบหกธันวา พูดผิดพูดถูก ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะพูดผิดพูดถูก ทนอ่า สงสาร เอฟ ซี <laughs> ที่ทน ทน เอฟ ซี เอ่อทนผู้คำนวณว่าโอ้ยพูดผิดพูดถูกประจำ นะคะต้องขอประทานอภัยด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะคะ อ่าเรามาดูความเหมือนความน่าจะเป็นนะคะแล้วก็ความแนวทางนะคะ เราเริ่มตั้งแต่งวดที่เขาออกแปดสามนะคะ สูตรที่หนึ่งเราได้เจ็ดแปดสูตรที่สองเราได้แปดเก้าเขามาแปด นะคะ แล้วก็มาต่อ สูตรที่หนึ่งนะคะเราได้สามและสี่ สูตรที่สอง เราได้ เจ็ดและแปด เขามา สาม แปด นะคะ ต่อมานะคะสูตรที่หนึ่งเราได้สี่และห้า สูตรที่สองเราได้แปดและเก้าเขามาเก้า เก้า ห้านะคะ ต่อมา สูตรที่หนึ่งเราได้สี่และห้า สูตรที่สองเราได้ห้าและหกเขามาห้านะคะเขามาห้าเจ็ดนะคะอันนี้มาสองตำแหน่งนะคะ ต่อนะคะ อ่าสูตรที่หนึ่งเราได้เจ็ดและแปดนะคะสูตรที่สองเราได้แปดและเก้าเขามาแปดชนที่แปดนะคะเข้ามาแปด คราวนี้ สูตร งวดนี้นะคะงวดวันที่ สิบหก ธันวานะคะ สูตรที่หนึ่ง เขาชนที่ ไม่มีตัวชนนะคะถ้าสองสูตรนี้เขายังสามารถเดินต่อได้นะคะ ผู้คำนวณ ก็ขอให้เป็น สูตรที่หนึ่งสักครู่นะคะ เราไม่ได้ปักหลักนะคะ ถ้าเขายังเดินต่อกันละกันนะคะถ้าเขายังเดินต่ออยู่ก็ขอให้เป็น จะเป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่งและแปดสอง นี่นะคะ ถ้าเขาสองสูตรนี้นะคะถ้าเขายังเดินต่อนะคะ อ่า ก็ถือว่าสองสูตรนี้ถ้ายังเดินต่อได้นะคะก็ถือว่า คู่นี้นะคะสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะอันนี้เอาสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะสูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักหมื่นนะคะอันนี้สูตรนี้เคยบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็บวกด้วย หน่วยล่าง สองครั้งเท่ากับ x ตัวที่หนึ่งได้เท่าไหร่บวกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองนะคะ <coughs> ดูซิว่าสูตรที่หนึ่งเราจะเดินต่อไหมนะคะส่วนสูตรที่สองนะคะ สูตรนะคะบอก ให้ใช้ ร้อยหน้าครั้งที่สองบวกด้วย สิบหลังครั้งที่สองได้เท่าไหร่เท่ากับ x นะคะบวกอีกอีกหนึ่ง เท่ากับ x ตัวที่สอง นี่คือที่มาของสูตรนะคะ อ่ะเห็นสูตรไหมอ่ะนี่คือที่มาของสูตรนะคะ ท่านผู้ใดนะคะที่ได้สูตรแล้วนะคะ แล้วก็พอมีเวลาว่างก็ลองทำดูนะคะว่าผู้คำนวณนั้นนำตัวเลขมาถูกต้องตามตำแหน่งที่บอกไว้หรือไม่ ผิดถูกอย่างไรนะคะท้วงติงเข้ามาได้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะที่ทักทายเป็นห่วงเป็นใยนะคะ เช่นกันนะคะ เริ่มหนาวแล้วขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ <coughs> ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ที่อัดเทปนี้นะคะ ก็ประมาณตีสามกับตีสี่นะคะ แล้วผู้คำนวณจะปล่อยคลิปนะคะ ตอนประมาณแปดโมงเก้าโมงอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตอนเช้าผู้คำนวณจะต้องตื่นใส่บาตรหน้าบ้านนะคะ ประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในปีใหม่นี้ทุกทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดี มีเงินมีทองใช้นะคะ ทุกทุกท่านเช่นกันค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดี และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ